ยกเว้นหุ้นต่ำบาท ยกเว้นหุ้นไม่มี free float งดถามนะคะ ก็ถามกันเข้ามาได้สำหรับใครที่อยากจะถามกราฟเทคนิคนะคะ พูดคุยกันกับพี่รองได้เลย ตอนนี้พี่รองอยู่ในสายนะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทักทายวันศุกร์นะคะ ตลาดก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เผลอแป๊บๆค่ะ 1,100 ยืนได้ตอนนี้ 1142 แล้วนะคะ ก็มุมมองอีก1สัปดาห์ข้างหน้ากับเรื่องของการทยอยประกาศงบใช่ไหมคะ น่าจะกดดันตลาดไหมคะ หรือว่ายังไงดีคะ
สำหรับในตัวของตลาดในสัปดาห์หน้านะครับภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าของการ sideway up นะครับหลังจากเบรกแนวต้านที่ 1,130 ขึ้นมาทำ high ได้นะครับในรอบ1เดือนนะครับซึ่งเทรนด์ตรงนี้เนี่ยก็มองว่า ภาพของตัว SET Index นะครับยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับไปทดสอบ 1,200 นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายนะครับสำหรับการ rebound แล้วก็เป้าของการฟื้นตัวนะครับก็ใช้จุดบริเวณดังกล่าวแถวๆ 1,200 เนี่ยเป็นจังหวะของการปรับพอร์ตนะครับหรือเน้นการถือเงินสดนะครับออกมาก่อนครับผม
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นมอง1,200นะคะ แล้วก็ถ้าชน 1,200 แล้วการย่อจะลงลึกไหมคะ
สำหรับการย่อลงนะครับในช่วงสั้นนะครับก็ คิดว่าถ้ามีการถอยก่อนนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,200 เนี่ยก็ประเมินว่าแนวรับนะครับที่ 1,130 เนี่ยตอนนี้จะเป็นแนวรับนะครับที่ใช้เป็นจุดของการเข้าซื้อสำหรับคนที่เรียกว่าไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็ รับสำคัญนะครับจะอยู่ที่ 1,090 นะครับถ้า SET Index ย้อนกลับลงไปแล้วหลุด 1,090 เนี่ยการตีกลับนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็การทะลุ 1,130 เนี่ยมันจะจบรอบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือ SET Index ในรอบนี้ไม่ควรหลุด 1,090 ถ้าหลุดก็เป็นจุดของการ stop loss เพราะว่ารอบของการ rebound น่าจะจบไปชั่วคราวครับผม
ค่ะ ก็จะมีกรอบประมาณ100เหรียญนะคะ จากข้างล่างถึงข้างบนนะคะ ส่วนตัวของ S50 ล่ะคะ
ในตัวของ S50 นะครับ M20 เราก็เรียกว่าตามในตัวของภาพของการ long นะครับมาต่อเนื่องนะครับซึ่งระยะสั้นนะครับทดสอบ 1,770 แล้วก็มีย่อลงมาเนี่ยก็ดูแนวรับนะครับที่ระดับ 755 แล้วก็ 750 นะครับเป็นจังหวะย่อ long นะครับเพราะว่าการขึ้นนะครับในรอบนี้สำหรับตัวของ S50 M20 จะมีแนวรับนะครับอยู่ที่ 740 นะครับถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ long ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ขอตอบคำถามนิดนึงนะคะ ท่านนักลงทุนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตตอบ 5 ตัวแรกนะคะ พิมพ์เข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับการถามกราฟตัวแรก มีนักลงทุนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถามตัวของ AOT ท่าอากาศยานไทยนะคะ ราคาตอนนี้ย่ำๆอยู่ที่ 50 บาทบวกลบนะคะ
ครับสำหรับ AOT นะครับเนื่องจากในตัวของเทรนด์นะครับของราคาเนี่ยยังถูกกดดันนะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในตัวของรูปแบบในตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมนะครับซึ่งการทะลุนะครับแนวต้านที่ 51 เนี่ยจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับแต่ถ้ามีการย้อนกลับลงมานะครับหลุดแนวรับที่ 49 นะครับจะเป็นสัญญาณขายนะครับแล้วก็มีโอกาสลงไปที่บริเวณ 47 ครับผม
ค่ะนะคะต่อกันที่ตัวของCKP นะคะ CK Power ค่ะ
ในตัวของ CKP นะครับสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยนะครับเป็น สัญญาณฟื้นตัวนะครับแล้วก็รูปแบบเนี่ยมีโอกาสขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ 3.40 แล้วก็ 3.5 ตัวนี้แนะนำซื้อครับสำหรับ CKP ครับผม
ค่ะมีจุดทำกำไรตรงไหนดีคะตัว CKP
ก็ 3.40 นะครับแล้วก็
340 เลยใช่ไหม
3.5 ใช่ครับ
ค่ะนะคะต้อง stop ไหมคะหรือว่าดูตลาดน่าจะ
จุด stop loss นะครับสำหรับตัวของCKP นะครับก็ดูแนวรับนะครับของเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะครับที่ 2.92 นะครับเป็นจุด stop loss ครับผม
ค่ะต่อกันที่ตัวของ GPSC นะคะ
ในตัวของ GPSC นะครับโครงสร้างเนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ200 ชั่วโมงนะครับที่ 58.5 ถ้าทะลุได้เนี่ยจะมีแนวต้านถัดไปที่ 61 นะครับก็ตัวของ GPSC เนี่ยยังแนะนำถือต่อนะครับแล้วก็ให้ดูนะครับในตัวของแนวรับนะครับที่ 56.5 นะครับถ้าหลุดนะครับแนวรับที่ 56.5 เนี่ยแนะนำให้ ขายนะครับเพื่อล็อกในเรื่องของกำไรนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะถอยนะครับลงไปทดสอบบริเวณ 52.5 หรือว่า 52 ครับสำหรับ GPSC ครับผม
ค่ะ BCPG นะคะ 12 บาท 80 ตังค์ค่ะ
BCPG ทดสอบแนวต้านที่ 13 นะครับแล้วก็ย่อลงมาในช่วงสั้นนะครับภาพก็ยังเป็นเทรนที่ลุ้นในเรื่องของการฟื้นตัวนะครับโดยมีแนวต้านนะครับที่ 13.5 นะครับแล้วก็ใกล้ๆ 14 นะครับซึ่ง การย่อลงมาเนี่ยก็จะมีแนวรับอยู่ที่ 12.5 นะครับรออ่อนตัวลงมาแล้วก็ค่อยรับดีกว่าครับผม
ค่ะตัวสุดท้าย CPN นะคะราคาหน้ากระดานอยู่ที่ 40 บาท 25 ตังค์ค่ะ
ตัวของ CPN นะครับโครงสร้างยังเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในตัวของแนวรับนะครับที่ บริเวณ 38 นะครับหรือว่า 37 มีโอกาสลงไปทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องของ CPN ระยะสั้นก็หลีกเลี่ยงแง่ของการเข้าซื้อไปก่อนครับผม
ค่ะได้ค่ะต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะกรอบเซตด้านบนใน1สัปดาห์ข้างหน้านะคะที่บริเวณ 1,200 นะคะแนวรับอยู่ที่ 1090 นะคะก็ อัปเดตมุมมองตลาดหุ้นนะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะต้องขออภัยท่านที่ถามเข้ามาทีหลังนะคะไม่ทันแล้วนะคะขอยกยอดไปสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะทั้งตัว CK แล้วก็ KKP นะคะ นะคะทิ้งท้ายกันด้วยนะคะหลักสูตรนะคะถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะมาเรียนกันนะคะในช่วงเดือน5นะคะพฤษภาคมนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนนะคะก็จองกันเข้ามาได้ The Winner รุ่น 8 จังหวะในการซื้อหุ้นมาถึงแล้วไตรมาส 2 งบไม่ดีนะคะเป็นจังหวะที่ดีในการเลือกหุ้นค่ะเพราะว่าเมื่องบไม่ดีผลประกอบการออกมาย่ำแย่นะคะแล้วก็ราคาหุ้นตกรูดกราวนะคะหุ้นตัวไหนดีตัวไหนเด่นมาดูกันใน The Winner นะคะรุ่น 8 นะคะศูนย์เลือกหุ้นเก็งกำไรรันเทรนด์และก็ลงทุนนะคะสอบถามรายละเอียดได้ทาง ID Line @MrMarket นะคะเรียนในวันที่ 16 พฤษภาคมถ้ากรณีโควิดสถานการณ์คลี่คลายถ้าโควิดยังไม่คลี่คลายเราก็เลื่อนออกไปก่อนนะคะก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนได้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะก่อนจากกันไปนะคะแล้วก็ดูย้อนหลังกับหมวยได้ที่เพิ่มเติม YouTube Stop Loss by ธนวรรณประโชตินะคะ YouTube จะเป็นการ เป็นคลิปรายการย้อนหลังนะคะไม่มีการถ่ายทอดสดนะคะถ้าท่านจะดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็ขอความกรุณามาที่ Facebook นะคะแล้วก็ YouTube เนี่ยจะเป็นการอัพคลิปย้อนหลังหลังจากที่รายการจบแล้วสักประมาณ ไม่เกิน 30 นาทีนะคะก็ฝากไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขพักผ่อนรักษาสุขภาพนะเคอร์ฟิววันแรกแล้วก็อยู่บ้านกันเยอะๆนะคะอย่าออกไปไหนนะคะอยู่บ้านกันค่ะเพื่อที่จะหาพยายามรักษาสุขภาพให้เรารอดไปได้ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงวันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น 3 ประเภท จาก 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณ มีกำไรมากกว่าขาดทุน เป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน หลักสูตร The Winner สร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เลือกหุ้นเป็นฟันกำไรจริง สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ID Line @MrMarkets ด่วนรับจำนวนจำกัด